สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมา reaction ตัวอย่างตัวละคร Tribbie อย่าถือสาคำพูดเด็กกันค่ะ ก็มาเริ่ม reaction กันเลยนะคะ เอ้ย เปิดตัวแบบใหม่
Good sunny days. Good rainy days. Hello you. Hello me. Hello everyone. To protect the mail from devastation?
เป็นเกม
To maintain peace on our expedition.
เข้าไปในโลกเกมเหรอ
Station traversing Tribbie sends word. Trianne
ทิปปี้ส่งมอบความสุข
Yeah, that's how it.
โอ้ยน่ารัก <laughs> ลูกสาวสุดๆทุกคน เอ้ย เล่นหมาหมุน เหมือนกำลังเล่นอยู่ในสนามเด็กเล่นนะคะ โอ้ย มีเจ็ต มีเจ็ตขี่ แบบรถไฟเหาะ โอ้โห หมุนติ้วติ้ว
Cheese!
วายร้าย
Watch this! Human rocket!
จรวดแห่งมวลมนุษย์เตรียมพร้อมแล้ว ลูกใหญ่จะมาแล้ว ฉันเลือกเธอ ไม่โดนเลยสักตัวแต่โดนไดโนเสาร์
Behind.
เหมือนมาขายความน่ารักนะคะทุกคนขายขำโอ้โหแอนิเมชันอลังมาก
Underestimating us will cost you!
ถ้าดูถูกพวกเราจะเสียเปรียบเอาได้นะ
See?
ฮูโลโก้น่ารัก
You have a secret message! Come get it!
<laughs> โลโก้น่ารักมากทุกคน ดูสิ ดู มาดูโลโก้ โอ้โห รายละเอียดแบบ คือทุกๆตัวอย่างตัวละครนะคะ ทางค่าย HoYoverse เนี่ย เขาก็จะทำเป็นโลโก้ match กับตัวละครนั้นๆใน พี วี นะคะ แล้วพอเป็นน้อง Tribbie คือแบบน่ารักสดใสมาก สวยมากอ่ะ ความลูกโป่งเอยความสีแดงนะคะ พี วี นี้ได้รู้จักน้อง Tribbie เพิ่มมากขึ้นไหม ก็รู้จักเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมว่าเขาเป็นคนขี้เล่นนะคะ เหมือนเล่นสนุกในทุกๆวันอ่า มีม้าหมุนบ้าง มีจรวดบ้างนะคะ ท่านอาเกียคนอาเกียก็น่าจะปวดหมองอยู่เหมือนกัน มีขี่เจ็ตด้วย นี่ บังคับเหมือนเป็นรถไฟเหาะนะคะ ยิงเป้า monster ก็มา เรียกได้ว่าเป็น พี วี ให้ความสดใสนะคะ จะไม่ได้เน้นเนื้อเรื่องมากขนาดนั้นนะคะ เน้นกิจวัตรประจำวันของน้อง Tribbie สามตัวละคร three in one นั่นเอง ว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะ character แบบแตกต่างกันออกไปอย่างเห็นได้ชัดในเฟรมเดียว เออแย่แล้ว เนี่ยภาพจีบีก็น่ารักนะคะทุกคน แล้วรู้สึกว่า พี วี นี้เป็นแบบ พี วี ที่แอนิเมชันแบบว่าอลังการมากนะทุกคนมันแบบมันพึบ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 อะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ ยกตัวอย่าง นี่นี่นี่ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยอลังมากนะ <laughs>
Underestimating us will cost you! See?
อลังมาก จริงๆ
You have a secret message!
<laughs> แก้วน้ำแตกกึก <laughs> ทำดีมากอ่ะ รู้สึกแบบแอนิเมชันไหลลื่นแบบไปเรื่อยๆนะคะใน พี วี นะคะทุกคน
Yeah, that's how it is.
น้องน่ารักมากอ่ะ ความลูกสาวจริงๆทั้งที่ พี วี ก่อนหน้านี้ คือมีความเป็นพี่สาวออนนี่นะคะ พอเป็น พี วี ตัวนี้ที่มีแต่น้อง Tribbie ตัวเล็กๆนะคะ อารมณ์จะแตกต่างกันมากเลยกับ พี วี ก่อนหน้านะคะ จะมีแต่ความน่ารักสดใส <laughs> แล้วดนตรีก็สนุกด้วย เหมือนเล่นอยู่ในสวนสนุกจริงๆ เอ้ายิ้ม <laughs> น่ารักค่ะน่ารัก อย่าถือสาคำพูดเด็ก อืม ก็ทั้งสองนาทีที่ดูมานะคะ สองนาทีสิบสามวิก็สื่อออกมาถึงความเป็นเด็กหมดเลยนะคะ เหมือนเด็กเล่นสวนสนุกกับทุกคน เหมือนเด็กได้เห็นของเล่นนะคะ แล้วก็คุณอาเกรียเป็นผู้ปกครองของเด็กอะไรประมาณนี้ <laughs> ทั้งๆที่ พี วี ก่อนหน้าก็คือแบบเราหวีดแบบพี่สาวออนนี่ออนนี่นะคะ พอมา พี วี นี้ก็คือแบบโอ้น้องน้อยนะคะ แบบลูกสาวแบบน่ารักอะไรเงี้ย ใกล้จะได้กดกาชาแล้วนะคะทุกคนก็ วันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เซิร์ฟเวอร์น่าจะเปิดประมาณ สิบโมงแน่ๆนะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่ สามจุดหนึ่ง นะคะ แต่ส่วนใหญ่อะจะเปิดเร็วก่อน สิบโมงนะทุกคนจะเปิดประมาณแบบบางทีก็เก้าโมงกว่าๆก็เปิดแล้วนะคะ เก้าโมงครึ่งก็เปิดแล้วนะคะ ส่วนช่องเราก็จะเปิดกาชาช่วงกลางคืนนะคะ ใครจะฝากเปิดกาชาน้อง Tribbie ก็สามารถลงคิวได้ในช่องทาง Discord ของ Aii MangaPink ได้เลยนะคะ ลิงก์คำเชิญนะคะก็จะอยู่ในใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลยนะคะ ก็สามารถกดเข้าร่วมช่อง Discord ของช่องเรา แล้วก็ไปที่ห้องฝากเปิดกาชาได้เลยนะคะ สามารถลงคิวได้เลยนะคะ มาดูกันว่าเราจะดวงดีไหม ที่คิดคิดไว้นะคะว่าสำหรับ ไอ ดี ของเราเองเนี่ย ไอ ดี หลักนะคะ จะเปิดน้อง Tribbie แน่นอนอยู่แล้วนะคะ อี ศูนย์ ส่วน เอส หนึ่ง เนี่ยกำลังลังเลนะคะว่าจะเปิดดีหรือเปล่า เพราะว่าปีนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะเติมเกมให้น้อยลง แต่ว่าเติมอยู่แต่ว่าเติมน้อยลงนะคะ อาจจะไม่ได้แบบ อี ศูนย์ เอส หนึ่ง ทุกตัวละครขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครแบบเราเมนมากๆแบบอย่างเช่นพี่ไพนอนไมเดย์แล้วก็พี่อนาสะนะคะ ก็คือจะ อี ศูนย์ เอส หนึ่ง แน่ๆนะคะ เปิดประจำตัวแน่นอน แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นๆ เดี๋ยวขอดูเล่นเนื้อเรื่องสักพักหนึ่งก่อน ถ้าชอบมากๆ ก็จะกดนะคะ แต่ว่าถ้าตัวละครไม่หลุด rate อาจจะแบบเซิร์ฟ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 ดูดูดวงของตัวเองสักหนึ่งทอง สรุป แอล ซี หลุด rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เอานะ นั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าหลุด rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมน่าจะขอพักก่อนนะคะ น่าจะไม่ได้กดอาวุธประจำตัวต่อนะคะ เพราะว่าตัวละครตัวต่อไปใน พี วี ที่แล้วก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ รอเข้าตู้ใน patch ต่อๆไปอยู่เหมือนกัน ก็เลยจะต้องบริหารนะคะ จัดการจัดสรรเพชรให้พร้อมสำหรับตู้ในอนาคตด้วยนะคะทุกคน ใครเมนคุณแคสเตอร์ไรท์ใครเมนคุณไมเดย์ก็ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ พี่อานาสะก็ใกล้แล้วนะคะ เพราะ Official ปล่อยดี Marketing มาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวละคร ห้า ดาว Limited patch สามจุดสอง นะคะทุกคนมีแคสเตอร์ไรท์กับพี่อานาสะนะคะสำหรับน้อง Tribbie น่ารักกดแน่นอนอยู่แล้วนะคะ หวังว่าจะมือทองตัวละครไม่หลุด rate เราจะได้เอาโรสักหนึ่งทองนะคะ ไปกดประจำตัวให้น้องเซิร์ฟเซิร์ฟดวงอะไรประมาณนี้นะคะ มาร่วมลุ้นกันได้ในไลฟ์เปิดกาชาน้อง Tribbie วันพรุ่งนี้ตอนกลางคืนค่ะ ก็สำหรับ reaction วันนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เหมือนมาดูเติมความสดใสเนอะมาดูเติมความสดใสให้กับตัวละคร Tribbie นะคะ แสดงว่าเนื้อเรื่อง patch สามจุดหนึ่งอ่ะอาจจะ dark side มากกว่าเดิมก็ได้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าเขาแบบ อันนี้คาดเดาสันนิษฐานนะคะ พี วี สดใส สดใสมากเลยสำหรับตัวละคร Tribbie นะคะ มีแวว มีแววเจอศึกต่อทุกคน มีแววเจอศึกต่อนะคะ ศึกสงครามต่อใน patch สามจุดหนึ่ง ก็มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าช่องเรานะคะ เล่นเนื้อเรื่องวันศุกร์นะคะทุกคนก็วันพุธพฤหัสจะให้เพื่อนๆนะคะทุกคนไปเล่นเนื้อเรื่องกันก่อน แล้วก็ค่อยมาเก็บตกมาช่วยเหลือเราในการแก้ไข puzzle นะคะ ด้วยกันในไลฟ์ของเราไลฟ์เนื้อเรื่องวันศุกร์นี้นะคะ ทุกคนก็ขอฝากไลฟ์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนมือทองน้อง Tribbie นะ ถ้าเกิดว่าอยากฝากเปิดกาชาแล้วก็ยินดีให้บริการเสมอนะคะ ในช่องทาง Discord ได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีนะคะ อันยอง